ช้างไทย พระราชพิธีรับและสมโภชขึ้นระวางช้างสำคัญ งานพระราชพิธีรับและสมโภชขึ้นระวางช้างสำคัญวันที่สองตอนเช้าพนักงานกรมพระคชบาล นำช้างสำคัญไปอาบน้ำที่มณฑปยอด แล้วนำช้างสำคัญไปตักบาตรพระสงฆ์สามสิบรูปนำช้างเข้ายืนณแท่นเบญจพาสในโรงพระราชพิธีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ยี่สิบรูปที่เจริญพระพุทธมนต์ ราชบัณฑิตบูชาจุลททิศ พราหมณ์พฤทธิบาทตั้งเครื่องกระยาบวชอ่านดุษฎีสังเวยกล่อมช้างและขับไม้พราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนสมโภช พระราชครูวามเทพมุนีเจิมและป้อนน้ำมะพร้าวอ่อนแก่ช้างสำคัญ วันที่สามตอนเช้าเจ้าพนักงานนำช้างสำคัญไปอาบน้ำที่มณฑปยอดพระสงฆ์สามสิบรูปเจริญพระพุทธมนต์ วันที่สี่ เจ้าพนักงานกรมพระคชบาลจารึกนามช้างและพราหมณ์จารึกมนต์ในอ้อยแดงสามท่อน แล้วพาช้างสำคัญไปอาบน้ำชำระสีที่มณฑปยอด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนเครื่องนมัสการทรงศีล เมื่อได้มงคลฤกษ์เสด็จขึ้นเกยทรงรดน้ำพระพุทธมนต์และน้ำเทพมนต์ พระราชทานด้วยพระเต้าศิลาหม้อกุมทองกุมเงิน และพระมหาสัง หลังจากนั้นเจ้าพนักงานกรมพระคชบาลแต่งช้างสำคัญด้วยเครื่องคชาภรณ์แล้วพระราชทานอ้อยแดงแก่ช้างสำคัญทรงเจิมที่ตระพองช้างทรงเจิมแผ่นสุพรรณปัตนามช้าง สำหรับติดที่หน้าโรงช้าง เจ้าพนักงานตั้งบายสีแก้วทองเงินและบายสีตองกับต้นไม้ทองเงินอย่างละคู่ พราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนสมโภชจากนั้นแห่พระยาช้างเข้ายืนบนแท่นในโรง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงศีลพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาจบแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สี่จบเจ้าพนักงานตั้งบายสีแก้วทองเงินและบายสีตองพราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนสมโภช และจุนเจิมเป็นเสร็จการพระราชพิธี